สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เชียร์และขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บรรยากาศดีมากเลย ที่สนามกอล์ฟนอร์เวย์นะคะแม่เพนก็ มาถึงไวหน่อยนะคะ ครั้งนี้เพราะว่าแม่เพน มาตรงเวลา แต่ว่าทางสมาคมเขาเปลี่ยนเวลาค่ะ เพราะว่าเขาไปเที่ยวมาไปเที่ยวสวีเดนนะคะ ไปหนึ่งคืนแล้วก็เขาไปตีแล้วสองรอบเมื่อวานนี้กลุ่มเขาก็ตี แล้วก็เมื่อวานก่อนนั้น กลุ่มเขาก็ตี เอ่อทีนี้เอ่อเมื่อวานนี้เขามาถึงดึกค่ะ เมื่อวานมาถึงดึก เอ่อแม่เพนโทรไปหาน้องซิปน้องทิพย์เมื่อวานนี้เขามาถึงดึกมาก แล้วน้องสาวคนสวยไม่มานะคะวันนี้ <laughs> มีแม่เพนคนเดียวที่จะต้องให้เพื่อนๆได้เชียร์ให้กำลังใจแม่เพนนะคะ อพอมาถึงที่นี่แล้วสมาคมก็บอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะตี โอ้ไม่หรอกว่าทำไมโชคดีขนาดนี้ ดีจังเลย เพราะว่าจะได้ซ้อมด้วย เพราะว่าเวลามาถึงอ่ะ ไม่เป็นไม่ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเนาะปกติอ่ะไม่มีเวลาปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ซ้อม warm up เลยค่ะ แต่ทีนี้ <laughs> พอมาถึงแล้วก็บอกว่า เอ่อเพราะว่าเขาตื่นสายคนอื่นอ่ะเข้ามาดึกนะคะคนอื่นเข้ามาดึก เขาตื่นสายไม่เป็นก็เลยได้โอกาสได้ซ้อมสบายๆเลยหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะแป๊บเดียวนะเวลาไปแป๊บเดียวเอง เออเพราะว่าไหนจะซ้อมไหนจะตีนะตีก็ตี ลูกละไม้หรือว่าไม้ละลูกก็พอแล้วค่ะ เป็นการ warm up เดี๋ยวแม่เพนจะหันกล้องถ่ายบรรยากาศที่สนามกอล์ฟให้ดูค่ะ นี่ค่ะตะวัน ตะวันสวยมากเลย งามมาก ตะวันเต็มดวงเลย สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศดีโชคดีมากๆเลยวันนี้ แต่ว่าหนาวนะคะทุกคน เพราะว่าเช้านี่ลบแค่สี่แค่ห้ากลางคืนนะคะ แต่เช้ามาก็ลบเก้าลบเก้าเนี่ยก็หนาวมากเลยนะ แต่ตอนนี้อากาศคือคือลมเงียบหน่อย เมื่อวานนี้ลมแรงเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อากาศดีแต่ว่าเย็นเจี๊ยบเพราะว่าลมมันเย็น แต่ตอนนี้ไม่มีลมเหมาะแก่การตีกอล์ฟมากเลย นี่ก็เป็นสนามซ้อมนะคะ เป็นสนามซ้อมตรงนี้ค่ะ เนี่ย คนยังไม่มากันไม่เป็นโชคดีมากเลย แต่ว่าสนามตอนนี้ปิด ปิดให้พวกเราลงแข่งค่ะ ก็จะไม่มีใครมาแทรกนะคะ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นการตีลงหลุมนะคะ ตรงนี้เป็นการซ้อมตีลงหลุม บรรยากาศดี หากเพื่อนๆอยู่ใกล้คนไหนอยู่ใกล้ก็มานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะมาเป็นเพื่อนกันค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นบ้านเช่าสำหรับคนที่ดูแลสนาม ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะเช่าฟรีเอ่ออยู่ฟรีหรือว่าเช่าถูกๆหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะไม่ไม่เป็นไม่เคยถาม เออแต่ก็มีคนอยู่นะคะ นี่ค่ะ สนุกสนุกค่ะ สุขภาพดีด้วย สนุกและได้สุขภาพด้วยนะทุกคน ขอบคุณที่เชียร์แม่เพนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เชียร์แม่เพนนะ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปสั้นทักทายเชียร์ขอบคุณมากค่ะ จิ๊ด <laughs> บ๊ายบาย